คือความผิดพลาดในงานเซรามิกนะมันมีทุกวันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะขั้นตอนไหนนะครับ คือว่าเซรามิกมันยังมีความลับอีกมากมายนะครับ ก็ไม่ว่าในเนื้อดินดินที่ไหนก็ได้เราสามารถเอามาทำเป็นเซรามิกได้หมดนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเรืองฤทธิ์สมบูรณ์นะครับ เป็นเจ้าของกิจการบ้านปั้นจันทร์ครับ พอดีจบทางด้านนี้มาครับ จบเซรามิกโดยตรงมานะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเซรามิกอ่ะมันยังมีความลับอีกหลายอย่างนะครับ มันหลายอย่างอย่างเช่นพวกเคลือบพวกอะไรเนี่ยมันก็มีสูตรเคลือบเยอะแยะนะครับ เราก็เหมือนประตูเราค่อยๆเปิดทีละบานทีละบานไปครับ จุดเด่นของเราคือเราจะส่วนมากเราจะโชว์เนื้อดินครับ ไม่ว่าจะเป็นดินแดง ดินขาวหรือว่าเอฟเฟกต์รูเล็กๆ แล้วก็ตำหนิที่ไม่เป็นตำหนิเราคือทำตำหนิให้มันขายได้อะไรประมาณนั้นครับ คือความผิดพลาดในงานเซรามิกนะมันมีทุกวันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะขั้นตอนไหนนะครับ แต่ว่าในความผิดพลาดเราบางทีมันก็ออกมาแบบสวยงามก็มีครับ บางทีเราก็ต้องใช้วิชาหลาย ๆ อย่างนะครับ เอามาลงในชิ้นงานเรานะครับ แล้วก็ยังบอกว่าเซรามิกก็เราก็จะหาความลับเปิดประตูมันนะเปิดความลับมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ <laughs> มันเป็นการบ่งบอกถึงช่วงเวลานะครับ อย่างว่าช่วงปีนี้เราชอบสินค้าแบบไหนเป็นพวกอย่างช่วงนี้ก็เป็นพวกมัทฉะ มันก็จะเป็นช่วงเวลาว่าปีนี้เป็นเทรนด์เป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเราแบบสแตมป์แบบเป็นวันที่ไว้เนี่ยเราจะรู้ว่าช่วงนี้เราไปไล่ดูเนี่ยเราก็จะรู้ว่าสินค้านี้มาในช่วงไหนครับ ครับ บอกเล่าเหตุการณ์มากกว่าครับ ตัวควายนี่เราจะให้เป็นใช้น้ำเคลือบสีดำนะครับเราก็เอาไปเผาเคลือบอีกทีหนึ่งอุณหภูมิประมาณ 1,180 องศาครับ จะออกมาเป็นชิ้นงานรูปควายสีดำครับเราก็อยากจะพัฒนามันให้มันเป็นแบบสวยงาม แล้วก็สามารถจัดตกแต่งประดับในบ้านนอกบ้านในสวนได้ครับ รูปควายตัวนี้คือเราถ้า เราจะทำเป็นเหมือนแบบเป็นควายว่ายน้ำในบวกในปักในโคลนตมอย่างเงี้ยครับนะหรือว่าในแบบหนีน้ำท่วมอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ที่ไปดู ตัวควายจริงๆเนี่ยเราก็ไปดูรูปในเน็ตบ้างไป ก็เคยถ่ายรูปอะไรมาบ้างนะมันจะไม่ค่อยสวย เราก็ออกแบบให้มันแบบ เหมือนเลื้อยเหมือนงูครับเหมือนงูแล้วก็ หน้าเขาจะ
หน้าเขาจะยาว
น่าจะยาวๆหน่อยไม่เหมือนตัวจริงครับให้ดูมันแบบยาวดูอลังการดูสวยงามอะไรเงี้ยครับเขายาวแล้วโค้งสวยงามไงครับ แล้วก็ฟอร์มเขาจะแบบโค้งอะไรเงี้ยครับ ให้มันดูแบบ แต่คนก็ดูรู้ว่าเป็นควายนะครับ <laughs> แต่ถึงมันจะไม่เหมือนจริงเนี่ยครับ ก็ท่านคงไปเห็นงานเราใน Facebook ในสื่อโซเชียลอะไรเงี้ยครับแล้วก็ท่านก็ให้คนติดต่อมานะครับแล้วก็ ท่านก็อุดหนุนไปครับอุดหนุนเป็นรูปปลาแล้วก็ กระถางเป็นแบบเผาแบบสไตล์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ท่านก็มี ให้ไปรับเสด็จที่ ราชภัฏเชียงใหม่สาขาแม่ริมนะครับ แล้วก็ขนทุกอย่างไปนะครับ ขนทุกอย่างพอที่จะเอาไปจัด ดิสเพลย์ให้ท่านดูได้นะครับ พอท่านมาท่านก็ ชอบในตัวชิ้นงาน เราก็มอบ เป็น มังกรเล็กตัวน่ารักน่ารักนะครับท่านบอกท่านก็ชอบแล้วก็ท่านก็ขอเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ ก็มีความรู้สึกประทับใจนะครับ ที่ได้ไปนำเสนองานกับท่านนะครับ ก็อย่างที่บอกคือว่าเซรามิกมันยังมีความลับอีกมากมายนะครับ ก็ไม่ว่าในเนื้อดินตัวหนึ่งเนี่ยเรา ดินที่ไหนก็ได้เราสามารถเอามาทำเป็นเซรามิกได้หมดนะครับ แล้วก็เราก็จะหาจุดเด่นของเรานะครับ ที่ว่าเรามีความถนัดด้านไหนด้านปั้นหรือว่าด้านออกแบบอะไรเงี้ยครับ ก็อยากให้ทุกท่านทุกน้องๆทุกคนที่จบใหม่หรือว่าอยากจะทำงานเซรามิกเนี่ยทุกคนทำได้นะครับ